สวัสดีครับ ไก่ Powdercoat นะครับ ห่างหายกันไปนานนะครับกับ YouTube นะครับไม่ได้ทำคลิปลง YouTube นานมากแล้วครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอนะครับชุดควบคุม อุณหภูมิและเวลานะครับ ใช้ได้สำหรับทั้งระบบ ไฟฟ้าแล้วก็ระบบแก๊สนะครับ ควบคุมด้วย Temperature Control นะครับ สามารถ ควบคุมอุณหภูมิและเวลาได้ในตัวเดียวกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตนะครับว่ามันทำงานยังไงนะครับ เราจะให้หลอดไฟเนี่ยครับแทนความร้อน นะครับ ที่เราจะ ใช้อบงานหรือ อุ่นงานทำความร้อนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะครับ เราก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับของตู้วางไว้ใกล้ๆหลอดไฟนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องเปิด on ก่อนนะครับ หน้าจอก็จะแสดงสถานะว่าระบบพร้อมใช้งานนะครับ แสดงแรงดันที่ใช้แสดง ค่าอย่างนี้ยังแสดงกระแสนะครับ อันนี้สำหรับใช้กับฮีทความร้อนนะครับ เราต้องดูกระแสว่า กระแสมัน เกินไหมอะไรไหมนะครับ เพราะว่าให้มันเหมาะสมกับ ขดความร้อนที่เราใช้นะครับ เราก็จะมาลองสตาร์ทกันเลยนะครับ ปึ๊บ พอสตาร์ทปุ๊บหลอดไฟก็ทำงานนะครับ อุณหภูมิจะเริ่มขึ้น นะครับ นะครับ อันนี้ผมตั้งไว้ที่ หกสิบ องศานะครับ หนึ่ง นาทีนะครับ พออุณหภูมิถึง หกสิบ องศา ระบบก็ จะตัดการทำงานของขดความร้อนนะครับ ก็จะเริ่มนับเวลาถอยหลัง อันนี้เขาจะเผื่อค่าเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าความร้อนเวลามันขึ้นนะครับ มันจะ โอเวอร์เล็กน้อยนะครับ ก็จะมีการตั้งค่าหน่วงให้ด้วยนะครับ ในตัว control ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ความร้อนยังไม่แตะ หกสิบ ที่ผมตั้งไว้นะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มลดแล้วครับ พอลดปุ๊บ ระบบก็จะสั่งต่อให้ใหม่นะครับ เราสามารถตั้งค่า หน่วงได้มากน้อยแล้วแต่เรา จะเซตได้เลยนะครับ ก็สามารถใช้เป็นระบบแบบ พี ไอ ดี ได้เลยนะครับ อุณหภูมิก็เริ่มขึ้นนะครับ พอถึง หกสิบ นะครับ ไฟสัญญาณนาฬิกาก็จะเริ่มกระพริบนะครับ มันจะนับเวลาถอยหลังเป็นนาทีนะครับ นี่สามารถตั้งค่าได้เป็น วินาทีเป็นนาทีแล้วก็เป็นชั่วโมงนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิคงที่ที่ หกสิบ นะครับ เขาก็จะเริ่มนับเวลา อุณหภูมิเริ่มตกนะครับ เขาก็จะรักษา สถานะให้อุณหภูมิคงที่ตลอดนะครับ อุณหภูมิก็จะเริ่มลงมานี่ห้าสิบ ขึ้นไป หกสิบเหมือนเดิมนะครับ แบบที่เราตั้งค่าไว้นะครับ ก็จะตัดต่อตัดต่ออย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบเวลาหนึ่งนาทีนะครับ ถ้าถึงหนึ่งนาทีปุ๊บ มันก็จะมีเสียงสัญญาณเตือนนะครับว่า เราได้ทำงานเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ถ้าสนใจนะครับนี่ครับระบบ เตือนแล้วครับว่าเราตั้งเวลาไว้หกสิบองศาสิบหนึ่งนาทีนะครับ เขาก็จะเตือนว่า สิ้นสุดการทำงาน เราสามารถตั้งได้เป็น นาทีชั่วโมงหลายๆชั่วโมงหลายๆนาทีได้เลยนะครับแล้วแต่ความต้องการของเรานะครับ อุณหภูมิก็ตั้งได้สูงสุดไม่เกินสองร้อยห้าสิบองศานะครับ stop ก่อนครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ถ้าสนใจก็ ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ โปรด ฝากติดตาม ไก่ Powdercoat ด้วยนะครับ แล้วก็เรามีตู้อบสีขายมีเครื่องพ่นสีขายนะครับมีระบบสีฝุ่นจำหน่ายสำหรับงาน ดี ไอ วาย ที่อยู่ในบ้านนะครับ ถ้าไม่อยากไปจ้างร้านหรือว่าอยากทำเองนะครับติดต่อกันเข้ามาได้นะครับไก่ Powdercoat นะครับจำหน่าย เครื่องพ่นสี